นี่นะครับ สวัสดีครับ จากร้านยะลาฟิตเนสนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จักรยานนะครับ ซ่อมถึงที่นะครับ ตัวนี้แผงเสียหน้าจอไม่ติดนะครับ แล้วก็กล่องคันเกียร์นี่ฮะช่างกำลังดูให้นะครับ กล่องคันเกียร์ล้มอ่าเห็นไหมรอยล้มอ่าดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ กล่องเกียร์ล้มนะครับ นี่นะ กล่องคันเกียร์นะครับผม เฟืองนะฮะเฟืองกล่องคันเกียร์มอเตอร์อ่ามอเตอร์อันนี้มอเตอร์ช่างวัดแล้วมอเตอร์เสียอีกนะครับนี่ฮะ นี่นะครับช่างจากร้านยาราฟิตเนสนะครับ ของเรานะครับซ่อมถึงที่นะผมไม่ไม่คุยนะครับนะฮะซ่อมถึงที่แล้วจบงานจริงนะครับ ตอนที่มาเนี่ยลู่วิ่งเนี่ยนะครับเสียหมดเลยนะครับเนี่ยซ่อมใช้ในงานได้จริงทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับนี่ฮะ นะครับเนี่ยซ่อมใช้งานได้จริงทุกตัวนะครับ ตัวริมเนี่ยอ่าไม่อยู่ในการซ่อมนะครับ แต่ว่าซ่อมให้ฟรีเลยนะครับนี่ฮะ ยอดเลยนะฮะร้านยาราฟิตเนสนะครับ นี่ฮะนี่จักรยานนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เสร็จจักรยานเสร็จเรียบร้อยทุกตัวเลยนะครับผมเจนเสียแผงระเบิดนะครับ หน้าจอไม่ติดนะครับ นี่นะฮะ ช่างซ่อมถึงถึงที่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม นี่ฮะ จากร้านยาลาฟิตเนสนะครับมอเตอร์วิ่งเสียแผงเสียชิปวงจรเสียนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ แต่เราจะแนะนำก่อนนะตัวไหนที่มันแบบไม่ซ่อมไม่คุ้มนะครับ ทางร้านเราจะไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ ซ่อมไปมันก็เสียจุกจิกนะครับ นะอยากซ่อมแล้วให้มันจบนะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาขึ้นปั่น test ดูดิใช้ได้ได้ไหมเดี๋ยวให้ช่างปั่น test นะครับ ไฟมาปกติแล้วนะครับ นะการซ่อมนะฮะ นี่ไฟติดนะครับ สตาร์ท อ่านี่ครับ ปรับเพิ่ม ดูเจนนะครับดูคันเกียร์นะครับผม เจนปั่นไฟคันเกียร์ทำงานปกติแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับจากร้านยาลาฟิตเนสนะครับ